ว่ากันต่อ อ่ะหลังจากเกิดเหตุกรณีเมื่อวานนี้นำเสนอไปท้ายรายการมาเก็บตกกันสักหน่อย
ค่ะ
เป็นข้อกล่าวหาของพิธีกรในงานบั้งไฟที่สุรินทร์ว่าได้ขออนุญาตการจุดบั้งไฟแล้วแต่ยังปล่อยเครื่องบินเข้ามาเพราะฉะนั้นไหนฟังเสียงอีกทีสิ
ค่ะ
เราเขาแจ้งวิทยุการบินเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับเราเขาแจ้งวิทยุการบินไปแล้วว่าเรามีการจุดบั้งไฟพิกัดตรงนี้ GPS แจ้งไปแล้วว่าตรงนี้เพราะนั้นถ้าคุณไม่ลงคุณก็จะเดี๋ยวจะชน การบินเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับเราเขาแจ้งวิทยุการบินไปแล้วว่าเรามีการจุดบั้งไฟพิกัดตรงนี้ GPS แจ้งไปแล้วว่าตรงนี้เพราะนั้นถ้าคุณไม่ลงคุณก็จะเดี๋ยวจะชน
วิทยุการบินแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้
การ บินเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับ
หลังจากเกิดประเด็นนี้ที่เรานำเสนอไปต้องตรวจสอบเลย รายงานเข้ามาว่าผู้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟบริเวณสำโรงทาบสุรินทร์
ได้แจ้งขออนุญาตจุดบั้งไฟตามขั้นตอนไปยังสนามบินบุรีรัมย์นะคะ
และสนามบินบุรีรัมย์
ได้พิจารณาและตรวจสอบข้อมูลการขอจุดบั้งไฟดังกล่าวก็พบว่าเป็นไปตามเงื่อนไขจึงอนุญาตให้จุดได้
แล้วได้จัดทำเป็นข่าวประกาศนักบินแจ้งสายการบินกับวิทยุการบินแล้ว
เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการบินนะคะ
โดยระบุว่า 19 พฤษภาคม 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
จะมีการจุดบั้งไฟบริเวณห่างจากสนามบินบุรีรัมย์ประมาณ 72 กิโลเมตรที่ความสูง 5,000 ฟุต
และผู้จัดงานก็ประสานแจ้งไปยังหอควบคุมการบินบุรีรัมย์ควบคุมการจราจรทางอากาศก่อนเริ่มกิจกรรมด้วย อันนี้ จากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ ได้ให้บริการควบคุมจราจรทางอากาศตามกฎการบินและให้ข้อมูลกับนักบินตามข้อมูลที่ได้รับ เส้นทางบินบริเวณพื้นที่จัดงานตามกฎการบินเนี่ย
ระบุให้อากาศยานทำการบินไม่ต่ำกว่า 7,000 ฟุตค่ะซึ่งมันจะสูงเกินกว่าระดับความสูงของบั้งไฟที่ขออนุญาตมาเขาขออนุญาตมา
ซึ่ง
5,000 แต่เนี้ย
เพราะฉะนั้นบินสูงกว่า
บิน 7,000 ฟุต ก็ทำการบินในเส้นทางการบินนี้ได้นะคะแล้วก็ตรวจสอบไปที่หอควบคุมการจราจรทางอากาศบุรีรัมย์แล้วด้วยไม่มีรายงานการพบเห็นบั้งไฟในเส้นทางบินจากนักบิน
ออกก็ประมาณว่าขอจริง
บินเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาขอ 5,000
เราเขาแจ้งวิทยุการบินไปแล้วว่า
ความสูงใช่ไหม
5,000 ฟุตค่ะ
เรามีการจุดบั้งไฟพิกัดตรงนี้ GPS แจ้งไปแล้วว่าตรงนี้
อ๋อแปลว่าบินสูงกว่าใช่ไหม
คุณไม่ลงคุณก็จะเดี๋ยวจะชน
ค่ะ
การบินเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับเราเขาแจ้งวิทยุการบินไปแล้วว่าเรามีการจุดบั้งไฟพิกัดตรงนี้
ไม่ถึงเหรอ ถึงกระนั้นก็ตามที
GPS แจ้งไปแล้วว่า
ขอความร่วมมือรณรงค์ต่อ
วิทยุการบินรณรงค์ให้ผู้จัดงานทุกท่านแจ้งขออนุญาตก่อนจะจุดบั้งไฟ 5-7 วันตามขั้นตอนนะคะแล้วก็ควรแจ้งมาให้ครบด้วยทั้งขนาดทั้งความสูงของบั้งไฟทั้งตำแหน่งในการจุดรวมถึงข้อมูลผู้รับผิดชอบในการจุดเอาแบบชัดเจน
พูดได้ไหม
ค่ะ
แปลว่าขออนุญาตถูกต้อง เพียงแต่ว่าสามารถที่จะบริหารจัดการให้บินสูงกว่าพิกัดที่ขอมา พูดได้ไหม ผมหวาดเสียวอ่ะ
ค่ะ
6:43 น.เรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้ากลับมา